สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถสวยน่าใช้ 1 คันนะครับ ใครชอบ BM มาแล้วครับ E60 520i ปี 2006 นะครับ คันนี้ 2.2 ออโต้เบนซิน รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ สวยๆ แบบนี้หายากแน่นอน ได้ล้อ M5 ขอบ 19 ยางดอกเต็มใช้ได้ยาวนะครับ รถสวยหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรับทะเบียนสวยๆคันนี้ไปเลยนะครับ ตอง 27 นะครับ คันนี้สวยๆ สภาพสมบูรณ์มากๆครับ ชมได้เช็คได้นะครับ รับทะเบียนงามๆไปเลยครับ สภาพพร้อมใช้ 199,000 บาท รถอยู่ที่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ อยู่มีนบุรีกรุงเทพ โทรเจรจาโทรสอบถาม ไมล์แท้ 110,000 กิโลเมตรนะครับ สภาพสมบูรณ์ภายในสวยภายนอกงาม มีระบบครูซคอนโทรลมีแอร์หลังนะครับ เป็นแอร์ระบบออโต้ รถสภาพสมบูรณ์มากๆ ใครกำลังหาใช้งานนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับมีนบุรี รถสวยดูดีหล่อๆแบบนี้นะครับกับ BMW E60 สภาพพร้อมมากๆ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ ได้ล้อขอบ 19 M6 นะครับ ยางดอกเต็ม รับทะเบียนสวยๆไปด้วยครับสอเสือลอลิงตอง 2 แล้วก็ 7 นะครับ รถสวยๆแบบนี้จะถูกใจสมาชิกสาย BM หรือเปล่านะครับ สนใจโทรเจรจาคลิกไลน์ติดต่อได้ครับ โทรได้ขอรูปขอวิดีโอคอลได้นะครับ ขอคลิปได้เลย รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม รถคัดเช็คเก็บงานดูแลระบบมาเรียบร้อย คัดรถสวยมาเลยนะครับคันนี้เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ใครถูกใจเข้าใจสนใจชมเช็คทดลองขับ โทรเจรจาโทรสอบถามสำหรับ BM อะไหล่บ้านเราเยอะครับ อู่ BM เยอะนะครับ ก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูได้ ภายในสวยกว้างนั่งสบาย ดูดีมีระดับหล่อๆแน่นะครับ คันนี้จะไปกับความชอบของท่าน ก็จัดได้เลยนะครับคันนี้ รถสวยมากๆ ใครหาใช้งานมาชมได้เลยครับ ตกแต่งลายไม้ภายในเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ขับได้ทั่วไทย เครื่อง 2002 ออโต้เบนซิน เป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกได้เลย 199,000 บาท สนใจโทรเจรจาโทรสอบถาม สงสัยตรงไหนโทรได้เลยครับ ถ้าชอบจริงก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับรุ่นนี้ แต่คันนี้เราก็คัดสวยมาฝากแล้วนะครับ ที่เหลือเป็นหน้าที่สมาชิกพิจารณาตัดสินใจ ชอบไม่ชอบใช่ไม่ใช่ งบแบบไหนก็โทรดูได้เลยนะครับ 199,000 บาท รถคัดเช็คเก็บงานเรียบร้อย เอกสารครบ รับประกันการโอนโอนได้ทั่วไทย รถสภาพสวยๆแบบนี้ คลิกที่ชื่อคลิปนะครับ มีรายละเอียดเพิ่มเติม คลิกที่ชื่อคลิปจะมีรายละเอียดเพิ่มเติม ก็ฝากไว้ด้วยครับกับรถสวยคัดเช็คเก็บงานดูแลระบบเรียบร้อย ที่เหลือหน้าที่สมาชิกครับ ชอบโทรได้เลยไลน์ได้เลย ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง ขอบคุณครับ